ครับผม ทำการผ่าแล้วครับ ทำการผ่าแล้ว ส้มโอ อ่อนหรือแก่ แก่หรืออ่อน แก่แล้วครับ แก่แล้วครับ เห็น <coughs> ยันตัดพลาดอยู่ครับผม กลัวตัดพลาดอยู่ <laughs> บ่เคยตัดนะครับ อาศัยดูสีเปลือกก่อนนะครับ เปลือกมันสีมนๆ นะครับผม คิดว่าน่าจะแก่ ก็โอเคครับ ถือว่าบ่พลาดครับผม นะ เอามาชมข้างในครับ อุ้ย ถอย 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 ทับทิมสยามครับผม คือบอทับทิมไปเลยครับ <laughs> ของแท้หรือของปลอมครับนี่ <laughs> ตอนไปซื้อบอกทับทิมสยามครับ แต่ว่าแม่นบ่ครับ มันประมาณนี้บ่ครับ อุ้ย นี่ครับ เปลือก ชิมครับ ชิม ชิมก่อน ชิมครับผม หวานครับ หวานอยู่ แต่ว่าบ่น่าใช่ <laughs> บ่น่าใช่ของแท้ อาจจะเป็นของปลอม หวานนี้ครับผม ครับ